นะ เวิบปุ่นเวิบปุ่น
ปืนนี่คือบ่ขาดมืออันอยู่ในมือตลอด
จากที่อยู่บ้านนะครับอยู่บ้านเลยบ้านญาติ
น่าจะบ้าน
เปิดไม่ได้เนาะ
เล่นโทรศัพท์ความ
ไอ้ดีดิต้าครับดีดิต้า
ตัวก็ถอย ถอยพร้อมยกปืน
นี่เต
มองนี่แล้วมันเสียถลุน
อยู่ที่ไหนที่แรก
ตอนเสียงกันอยู่นี่ผมย่างลงมา
มันหนักเด้
แมนแบบนี้นะ
คือที่อวยมั้งเสียไปบ่เจ้าก็ยิงเลย
โจมมัน
คนเสียชีวิตเป็นอย่างไร
สงสารหลานนะบ่อยากเฮ็ดนะ แล้วก็อยาก
ฝากจังเลย
ขอขมาศพแล้วก็อยากบอกดวงวิญญาณเขาว่าก็ให้เขาไปสู่สุคติ นะแล้วก็สำนึกผิดแล้วก็ก็จะก้มหน้ารับสิ่งที่เจ้าของเฮ็ด